เทคนิคการติดตั้งหลังคา MT Snap Lock การติดตั้งบริเวณปั้นลมชนเชิงชาย บากครอบปั้นลมเพื่อสอดเข้ากับชายแผ่นหลังคา 20 เซนติเมตร ซีลซิลิโคน 2 เส้น บริเวณที่จะติดตั้ง Flashing Support ติดตั้ง Flashing Support ให้เสมอแนวชายแผ่นหลังคา และยึดด้วยตะปูเกลียวดูดแผ่น ติดตั้ง Flashing Support ตัวถัดไปทุกๆระยะ 50 เซนติเมตร ซีลซิลิโคน 2 เส้น บริเวณหลังครอบปั้นลมและ Flashing Support ตัวแรก ซีลซิลิโคน 2 เส้น บริเวณ Flashing Support ครอบเพิงแหงน ติดตั้งครอบ Cover Roof ซ้อนทับครอบปั้นลม 20 เซนติเมตร ยึดครอบ Cover Roof ด้วยตะปูเกลียวแทนรีเวทเข้ากับ Flashing Support โดยยึดห่างจากขอบแผ่นประมาณ 3 เซนติเมตร ซีลซิลิโคน 2 เส้น บริเวณ Flashing Support และครอบ Cover Roof ติดตั้งครอบเพิงแหงนและยึดด้วยตะปูเกลียวแทนรีเวท แต้มเก็บสีหัวตะปูเกลียว